อ่าวันนี้พามาดู หก ยู แซด นะครับ ขีดสองแล้วไงครับ ดูสภาพ สามร้อยแปด เหมือนกัน สภาพอย่างกับใหม่ออกห้าง ดูครับ มีหมดนะครับ ขีดหนึ่งสองสามสี่ ถูกใจก็จับจองกันได้นะครับ พอดี เอ่อ มีหลายท่านนะครับ บอกว่า เดี๋ยวได้ขีดสามไม่เอาขีดสี่ผมก็งงเลยนะครับ ก็พูดตามตรงว่าจริงๆแล้ว มันเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องเรื่องแรงม้านะครับ เพราะว่า <laughs> มันก็เป็นสามร้อยแปดนะครับ จะสามร้อยเท่าไหร่ก็ช่าง สุดท้ายมันคือเครื่องตัวเดียวกัน พวกนี้แรงม้านะครับ คำนวณจากเกียร์นะครับ อย่างแรกเลยเกียร์ แล้วก็เฟืองท้ายนะครับ ถ้าเป็นรถพวกแท่นเตี้ยหน่อยก็ที่เป็นเกียร์ทรงหนึ่งก็จะเป็นสามร้อยสามสิบนะครับ แต่ตัวเครื่องจริงๆแล้วมันเป็นสามร้อยแปดนั่นแหละครับ แต่คล้ายๆว่าประเภทรถนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแรงม้าเยอะมากนะครับ เพราะว่าเฟืองท้ายเล็ก ล้อเล็ก ตัวเล็กหมดทุกอย่างนะครับ ไปใช้แรงม้าสูงมากเนี่ย มันจะกินน้ำมัน ญี่ปุ่นเขาก็เลยลด remap ลดลงหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้เกียร์เป็นอีกตัวหนึ่งใช้เกียร์ในการไล่รอบเอานะครับ ก็เลยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมัน ส่วนตัวขอพูดตรงๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกันระหว่างตัวสามแปดกับสามร้อยสามสิบนะครับ สามร้อยสามสิบเป็นเครื่องที่สดกว่านะครับ สวยกว่าเพราะใช้งานเอ่อไม่หนักนะครับอันนี้ผมขออนุญาตออกมาพูดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเห็นเอ่อหลายคนไม่เข้าใจนะครับ แต่เราก็ไม่ไม่ขัดศรัทธาก็แล้วแต่ชอบเลือกเอานะครับ แต่ก็อยากจะอธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกครับ มันเครื่องตัวเดียวกัน นี่ครับ มีให้เลือกชมหลายตัวนะครับ ก็เราเข้ามาชมได้ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ขีดสี่ สวยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ผมว่าจะเอาไว้รื้ออะไหล่นะครับ ก็ใครอยากได้อะไหล่ชิ้นไหนก็โทรเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะรื้อให้นะครับ ชมกันแบบชัดๆนะครับ ว่ายังไงก็ช่างนะครับ เครื่องสวยอยู่ละพวกนี้ ล็อตนี้เข้ามาใหม่ครับ เครื่องสวยมาก นี่ อันนี้ขีดสามนะครับ จะขีดสามขีดสี่แรงม้าเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ เครื่องตัวเดียวกันสบายใจได้นะครับ มีผิดกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วลูกสูบมันก็ตัวเดียวกัน หัวฉีดก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างที่กล่องนะครับ ถ้าขีดสามขีดสี่ก็ remap ง่ายหน่อยนะครับ แต่ขีดหนึ่งกับขีดสองประหยัดน้ำมันกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เท่าที่ลูกค้าไปใช้นะ ที่คอนอ่าคอน contact กลับมานะครับ feedback กลับมาว่าขีดหนึ่งขีดสองเวลาไปวางเสร็จเนี่ย จะประหยัดน้ำมันกว่า ขีดสามขีดสี่ก็จะได้ของเรื่องอ่ากล่องมันจูนได้ง่ายนะครับ แต่ว่าขีดหนึ่งขีดสองเองก็จูนได้นะครับ ไม่ใช่ว่า remap ไม่ได้ remap ได้เหมือนกัน แต่ค่อนข้างจะต้องเอ่อใช้เวลานิดนึงในการจูนก็คือความชำนาญนั่นแหละครับเนี่ยเครื่องก็สวยทุกตัวนะครับ ถูกถูกใจก็สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เข้ามาชมกันที่หน้าร้านได้ เครื่องที่ร้านเราสวยแน่นอน พยายามหาได้ของดีๆมาให้นะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวไหนนะครับแจ่มสุดที่คนหากันเยอะๆก็ อืม ขอพูดไว้หน่อยแล้วกันเนาะ แต่มันไม่ค่อยมีของหรอกก็เลยพูดได้นะครับ ตัวขีดสี่ครับ perfect ที่สุดละ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นตัวตัวล่าสุดเลยนะครับ ก่อนที่จะเป็นฝาโนกนะครับ แต่ขีดสี่เนี่ยจะชอบทำเป็นสามร้อยสามสิบมาเยอะสามแปดก็มีครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นสามร้อยสามสิบก็อธิบายไว้อย่างนี้เลยละกันเนาะจะได้รู้ๆกันไว้นะครับ ว่าเออ มันต่างกันอย่างนี้นะ แต่จริงๆแรงม้ามันเท่ากันนะ เห็นทะเลาะกันเยอะครับ ก็เลยว่าพูดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็อธิบายหลายรอบเลย ก็ให้ให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนได้ไขข้อข้องใจหน่อยแล้วกัน ถ้าคุณอยากให้สามแปดเต็ม ก็ทำไมของเขาสามร้อยสามสิบทำไมแรงกว่าสามร้อยแปดสิบครับ ไม่ได้เกี่ยวพี่ มันอยู่ที่ว่าเกียร์พี่เป็นเกียร์อะไร เฟืองท้ายเป็นตัวไหนนะครับ แล้วก็หลายเรื่องครับ ทุกอย่างการคำนวณแรงม้าไม่ได้คำนวณแต่ตัวเครื่องครับพี่ ทุกอย่างอยู่ที่ทั้งหมดทุกอย่างครับพี่